มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เผยรายละเอียดพันธบัตรออมทรัพย์ สอง รุ่น มีสิทธิ์อะไรบ้างเช็คเลยค่ะ นางแพทริเซีย มงคลวนิช ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือว่าสบน.เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังนะคะจะทำการจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์ สอง รุ่น สอง อายุ สอง ช่องทาง ซึ่งผู้ลงทุนสามารถเลือกลงทุนได้ตามความสะดวกดังนี้ค่ะ หนึ่ง รุ่น Wallet นะคะ สบม ครั้งที่สอง วงเงินจำหน่าย ห้าพัน ล้านบาท รุ่นอายุ สี่ ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ต่อปี จำหน่ายผ่าน Wallet สบม บนแอปพลิเคชันเป๋าตัง จุดเด่นก็คือผู้ลงทุนสามารถโอนเงินจากพร้อมเพย์ทุกธนาคารเข้า Wallet เพื่อซื้อพันธบัตรออมทรัพย์และเพิ่มวงเงินซื้อได้ถึง ห้า ล้านบาท โดยรุ่น Wallet สบม นะคะจะเริ่มจำหน่าย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ถึง สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสาม ค่ะ รุ่นที่สอง ก้าวไปด้วยกัน วงเงินจำหน่ายนะคะ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท รุ่นอายุ เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ร้อยละ สองจุดสอง ต่อปีนะคะ จำหน่ายผ่านสี่ธนาคารตัวแทนจำหน่าย โดยเปิดการจำหน่ายเป็น สอง ช่วงก็คือช่วงที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ถึงวันที่ สาม กันยายน สองห้าหกสาม เก้า วัน ให้แก่บุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทย หรือมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย และเป็นครั้งแรกที่ประชาชนสามารถถือพันธบัตรออมทรัพย์จากธนาคารตัวแทนจำหน่ายได้ โดยวงเงินไม่เกิน สิบ ล้านบาทต่อรายนะคะ โดยไม่จำกัดวงเงินซื้อต่อธนาคารและช่วงที่สองก็คือวันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสาม แปด วันนะคะ จำหน่ายให้แก่บุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทยหรือว่ามีถิ่นอยู่ในประเทศไทย และนิติบุคคลไม่แสวงหากำไรตามที่กระทรวงการคลังกำหนดแบบไม่จำกัดวงเงินซื้อขั้นสุด สำหรับวงเงินทั้งสองรุ่นไม่นับรวมกันในรอบการจำหน่ายนี้นะคะ ความพิเศษของรุ่นก้าวไปด้วยกันก็คือ ความสำเร็จในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการจำหน่ายผ่านระบบ ดี แอล ที ของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ได้ร่วมมือกับสี่ธนาคารตัวแทนจำหน่าย ผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็สบน.ทำให้ผู้ลงทุนสามารถซื้อพันธบัตรได้อย่างสะดวก เนื่องจากไม่มีการจำกัดวงเงินซื้อต่อธนาคารอีกด้วยนะคะ ผู้ที่ต้องการลงทุน สิบ ล้านบาทสามารถเดินทางไปซื้อเพียงธนาคารเดียวได้ และเพิ่มประสิทธิภาพงานจำหน่ายพันธบัตรของประเทศ ช่วยลดขั้นตอนและระยะเวลาในการในภาพรวมนะคะทำให้การอัปเดตสมุดพันธบัตรออมทรัพย์ได้เร็วยิ่งขึ้น ใน สอง วันทำการหลังทำรายการซื้อค่ะ ทั้งนี้ผู้สนใจสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อลงทะเบียนได้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและสามารถสอบถามข้อมูลได้ จากการใช้งาน Wallet สบมได้ที่ call center โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หรือว่าที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยฮิสค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ